สองจุดลบขยะแอป เฟสบุ๊ค ที่ต้องทำสม่ำเสมอ จุดที่หนึ่งจะล้างไฟล์ขยะแอป เฟสบุ๊ค นะครับ ใช้นิ้วกดแอป เฟสบุ๊ค ค้างไว้นะครับ แล้วให้เราแตะที่ข้อมูลแอป ต่อไปแตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล เราก็จะเห็นจำนวนขยะขึ้นมานะครับ แตะที่ล้างแคช เสร็จเรียบร้อย ต่อไปจุดที่สอง ให้เราแตะที่เมนูเส้นสามเส้น ให้เราแตะที่การตั้งค่า เลื่อนมาแล้วแตะที่บันทึกกิจกรรมนะครับ เลื่อนแถบหัวข้อสีน้ำเงิน แล้วแตะที่วิดีโอที่รับชมแล้ว แตะที่ล้างประวัติการชมวิดีโอได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่ล้าง ช่วยให้แอป เฟสบุ๊ค และมือถือเร็วขึ้น กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ